อ่าพวกเราโยกกันไปนะยกซ้ายยกขวา อ่า อ่าโยกนะ เราจะต้อนรับวันเกิดคุณครูนะครับ สอง
อ่าคุณครู คุณครูใช้พัดนะคะ คุณครูใช้พัดดับเทียนด้วยค่ะ อ่า เอาพัดพัดดับเทียนเตรียมไว้แล้วนะคะ อ่า คุณครูเชิญตัดเค้กเป็นตัวอย่างหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วที่เหลือทีมงานจะตัดต่อค่ะ ตัด อ่า มีมีอยู่แล้วนะคะ
เดี๋ยวขอขอทางนี้นะครับให้ป้าแดงไปป้าแดงเลยครับผม ขอคนกล่าวไว้ก่อน
ครับ
ค่ะ
เชิญป้าแดงหน่อยครับเชิญป้าแดงครับกล่าว
อ่า หลังจากคุณคุณครูตัดเค้กตัวอย่างหนึ่งชิ้นแล้ว ป้าแดงจะอวยพรวันเกิดให้คุณครูค่ะ เป็นตัวแทนของพวกเรานะคะ
สาวที่สุด
กราบคุณครูและเพื่อนนักเรียน ซึ่งเป็นศิษย์ของคุณครู ทุกคนค่ะคุณครูเป็นบุคคลที่พวกเราภาคภูมิใจมากเพราะคุณครูเนี่ย มีความขยันหมั่นเพียรสั่งสอนพวกเรา ให้ ให้พวกเราให้เราร้องเพลงได้ นะ เป็นเป็นบุคคลที่รับผิดชอบในหน้าที่มากที่สุดเลยอย่างที่เช่น ตอนที่ ปิดโควิดเนี่ยคุณครูก็ยังยังสอนพวกเราเลยอ่าเอ๊ะแล้วตอนนั้นอ่ะพวกเราเครียดมากๆเลย โอ้ย แต่ว่าหัวหน้ากลุ่มของเราเนี่ย พอส่งไปให้เนี่ยส่งส่งไอ้เพลงไปไปไปให้หัวหน้าหัวหน้าบอกไม่ได้ต้องทำใหม่ ก่อนที่จะส่งคุณครูต้องเนียบจริงๆคุณครูหัวหน้าว่างั้นโอ้กรองอย่างดีเลยหัวหน้าหัวหน้าของป้านี่โอ้โหแล้ว เนี่ยยืนอยู่ข้างตานี่แหละ แล้วแล้ว แล้วแล้ว ผ่านเยอะเหมือนกัน ผลสุดท้ายมันเป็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 น คล้ายๆกับว่ามันดีจริงๆเลยที่คุณครูทำเนี่ยทำให้เรา เอ่อมี การพัฒนาขึ้นมาเยอะคือพอผลสุดท้ายเราเครียดจริงๆพอสุดท้ายเมื่อคุณครูมาตอนที่มาดูมามาเจอกันนะพอเรามาเจอกันนี่ทุกคนเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงดีขึ้นทุกคนเลย ดีมากเลยค่ะ ดีขึ้นทุกคน ป้า ป้าก็พลอยดีไปด้วย และในอันนี้ในโอกาสวันนี้ ซึ่งเป็นวันเกิดของคล้ายกับวันเกิดของคุณครูนะคะเรา ทุกคนพร้อมใจกัน ที่จะมาอวยพร ให้กับคุณครู ขอให้เรา พนมมือ ขึ้น เราอาราธคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบนโลกนี้และก็บุญกุศลที่เราได้ทำมานะจงดลบันดาลให้คุณครู จงมีความสุขในชีวิตและครอบครัว ขอให้ คุณครูมีสุขภาพแข็งแรงและเป็น เป็นครูของเราสอนเราตลอดไปค่ะ
โย
ค่ะตอนนี้คุณครูจะตัดเค้กเป็นตัวอย่างหนึ่งชิ้นนะคะ ค่ะเป็นให้ตัวแทนนักเรียนนะคะ หลังจากนี้ก็โต๊ะละชิ้น ทีนี้เพื่อให้ ดูเรียบร้อยนะคะขอให้ทุกท่านไปนั่งที่โต๊ะก่อนดีไหมคะแล้วแล้วเราก็จะมอบดอกไม้นะคะเริ่มด้วยโต๊ะแขกผู้มีเกียรติก่อนแล้วก็ตามด้วยโต๊ะหนึ่งสองสามไปเรื่อยๆนะคะดูจะเก้าเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการมอบของต่างหากอีกนะคะ
ชน เป็นกำลังใจให้ครูเป็นกำลังใจให้ครูเป็นสิ่งเสนอให้ครู ให้สองดอกเลย
หลังจากนี้นะคะ แต่ละกลุ่มนะคะ จะมอบของที่ระลึกให้คุณครูค่ะ เริ่มด้วยกลุ่มยี่โถก่อนนะคะ
ขอความหวังดังดอกไม้ผลิ สดใส ให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ดวงตะวันทอแสงนภา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มฟ้าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอ ดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน
ขอบคุณครับ
จงสมสิ่งหวังให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน